สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินหมากคอแลนนะจ๊ะ ก็มากันหลายคนอยู่ มากินหมากคอแลนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็ลงบ่
บ่ได้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งหมากคอแลนคอแลน ไปเบิ่งต้นหมากคอแลนเนาะพี่น้อง คือแบบเป็นหลายแรง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ เห็นบ่ต้นหมากคอแลนหลายหลาย หมากคอแลนแดงหุ่ง เคยกินอยู่บ่อิน มันส้มหรือมันหวาน มีต้นมะพร้าวนำเนาะ สิมาเก็บมะพร้าวหมากคอแลน บอกเลยว่าปังปุริเย่มากพี่น้อง มากันหลายคนพี่น้องมากินข้าวปลา พี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นฮ้านกกอันนั้นแหละเนาะ ขึ้นตัดกกอิหยังกกหมากคอแลนเนาะ นี่เดี๋ยวเราให้เบิ่ง เห็นบ่พุ ต้นหมากคอแลน คือแบบเป็นแบบหลายหลาย เดี๋ยวท่าเบิ่งตอนเขาฮ้านลงมาเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันสูงอะนะ เห็นอยู่บ่พี่น้องหมากสีแดงแดง มีคนขึ้นฮ้าน พี่พี่น้องพี่ เห็นบ่มันลงมาแล้ว จักสิส้มจักสิหวานเนาะ ท่าเบิ่งนำกัน เห็นบ่คนขึ้นฮ้าน ป๊าด ค้างค้างมันบ่ตกลงมาซ้ำ ว้าย ฮ้านหึ่ม พี่น้องอันนี้เขาก็ฮ้านลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มีหมากตองนำหรือว่าหมากกระท้อน หมากกระท้อน อืม
เห็นมาทางเขาไหมวะ
บ่
แต่เรียนทางเขาวันนี้ ตายกันครับพี่เจ๊จะเขาวัน
นี่ไหน นี่บ่
พี่เจ๊ก็จะได้เขาวัน ผมเห็นทางเขาคือกัน
ใช้จะบอกน้ำสั่ง
ตามมา
บ้านบาน บ้านบาน
เอ้ามันต้องได้เสียมนะบ่
บ่มักต้อง
ไป
ของไทย
หนา
ผมขอสิถ่ายคลิปย่างไปก่อนเนอะ
ของเรา ใส่คลิปอีหยังอีกนะ
ถ่ายคลิป
มึง มึงลองกี่ใส่ไปนะ ฮัก โอ้ก็ปิดใบมันออกทีจริงๆงามเนาะ
บ่ถ่ายแบบคร่าวๆก่อน นี่หมักตอง บ้านหวานพี่น้อง มีต้นหมักตองนำ มากินคอแรกได้กินหมักตอง เข้าทางใด
ตูมึงเขาเท่าไหร่ตู โอ้
หมักตอง
ตัวกูได้ใช้เอ็ดเอ็ดนี่ งานหล่อไปเลยเอ้า หล่อหวานก่อนบาทนึง
บรรยากาศก็ดีดี บ้านหมักตองจัดบ้าน
แซ่บสิบ่
เจ็บเยอะ
มันได้เทียบนะเอาอะไรมากอกนะ
เอาไปซ้ำนี่ยังสิแซ่บ
ได้เทียบนะมาแรก มาแรกเบิดเบิดเบิดงาป่าอยู่เดียว
จะกินอยู่ท้องเหรอ
เออคนอยากกินน้ำเนาะ เออมาหาสนุกอยู่น้ำให้เขาก็มาอยู่ หามันนี่ จะเป็นตัวซื้อเสือกน้ำเนาะกูอยู่เทิงเนาะ
อืม
ซื้อเสือกน้ำอยากน้ำมันก็เขาก็ป้อนเสือกลงมาป้อนเขาเอาน้ำกินเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปเก็บทางไหน มันขังอยู่เทิงได้เติบนะมันขังอยู่เต็มไหน เห็นเหรอ อืม ใช่จ้ะ นี่มาคอแรนมันจะเอิ้นมาหยัง ก็สิประมาณนี้ได้ห่านมาเบิดต้นเลย เดี๋ยวเราก็สิมาเก็บกันเลย มันขังอยู่เทิงได้เติบนะมันขังอยู่เต็มไหน เห็นเหรอ อืม ใช่จ้ะ นี่มาคอแรนมันจะเอิ้นมาหยัง ก็สิประมาณนี้ได้ห่านมาเบิดต้นเลย เดี๋ยวเราก็สิมาเก็บกันเลย เราก็สิมาเก็บกันเลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวไว้น้ำเฮาเขาจะมุดสอบบ่ เออเก็บไปกินโลด กินเบิดบ่กินโลด โอ้ไปห้าลงตัวมามันปานดินกับพ่อแห้งดอก
<laughs>
มา ขอบใจ
หาพัน
ไล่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 ไปนะแกน้องเขาลงขอจะลงให้ขอจะลงให้ทั้งเงาตองผม เอาลงมันเดมันทั้งเงื่อนจะไล่ไล่
เออบ่เป็นหยัง ที่จะห่ม
รอลงน้ำแปม
ได้บัดนี้ เอาเงินให้เอื้อย
เนี่ยจะเอางานใหญ่ท้องงานลงแล้วก็จบ ใกล้
เก็บมาแล้วพี่น้องโอ้ยหมดแรงครบ
เขาก็ได้ยินเสียงเขาพันโปกโปกอยู่ เนาะแม่
หมดแรงครบทอง
เอื้อยเพื่อนจะสิเอาอยู่บ่
พี่น้องมีหมักตองน้ำเนี่ยหมักกระท้อนเนาะ
บ่ได้โอ้ยเนาะ
หมักตองหรือว่าหมักกระท้อนนั่นเอง อันนี้แซ่บแซ่บและนี่บ่ได้ส้มเนาะเป็นหมากหวาน
ไป
เป็นหมาก กระท้อนหวาน
อ๋อ เก็บเก็บอยู่ห่มนี่
โอ้โอ้โอ้ยเกิบค่อย ผู้ใดอีกแล้ว
ฮะ บักตองดอกเกมมันขึ้นเลยบักตองค่ะ
เก็บผักผักก็เหรอ
เออ
โอ้ของงานใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเอาไปเลย
นี่พี่น้อง ได้ได้เลยนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเราเก็บแล้วเราก็มาเบิ่งอีกเนาะว่าสิได้จักกระสอบ
โอ้ยยังไงซุนมานับเลยอยู่ตู่กูแล้วบ่สวดมัน
บอกซุนบ่
หมักคอแรนก็ได้ได้
เออ
นี่พี่น้องหมักคอแรน มักคอแรน เป็นหมัก
โอ้ยมันขาดไปแล้วส่งหัน
หมากหวานเนาะ
ป้าหันยังกูจะฟันเอาเองกู เอออย่าสูงกูขาดเบิด
<laughs> จะได้อย่า
แม่นบ่
อย่าปากลั่งตี้เขาหายเด้อ
ไอ้ห่า
เจ้าของว่า
มึงรถเหรอ บ่ได้ป้าไปหันแล้วกูพันลูกนี่มันสิถือกระแพงมันโดด มุดมาแหงกูคักเดี๋ยวบัด เสื้อกูกินมากินอยู่ถุงเนาะหมด เดี๋ยวเขาจะใส่คือกูได้ ไปพักดูเขา
เยอะแยะ
เก็บเก็บ สนุกยาเอาน้ำมากินนะสนุก
เออละย่างเอามากินได้ไปละไปน้ำ
ไปไป ไปไปไป น้ำมาน้ำมากินเอาไปทุกคนมานำเลย
ทุกอย่าง
เดี๋ยว ไปเนี่ยไปเถอะค่ะ